สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ระยะยาวในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำของประเทศให้ทุกหน่วยงานในสังกัดนะคะใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ นายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานปลัดกระทรวงสาธารณสุขมอบหมายให้นายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรรักษาการรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขมอบนโยบายส่งเสริมการลดก๊าซเรือนกระจกของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขและการอบรมการใช้โปรแกรมระบบการจัดการก๊าซเรือนกระจกของโรงพยาบาลในประเทศไทย Thai Hospital Emission Management System หรือ เดม โดยมีผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ผู้รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีค่ะ นายแพทย์โสภณได้กล่าวว่าภาวะโลกร้อนมีสาเหตุสำคัญมาจากกิจกรรมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของมนุษย์ซึ่งส่งผลกระทบต่อเนื่องทั้งด้านสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจสังคมและสุขภาพหลายประเทศจึงร่วมกันกำหนดเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นประเทศไทยในฐานะที่เข้าร่วมเป็นภาคีกรอบอนุสัญญาและความตกลงปารีสจึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ระยะยาวในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำของประเทศโดยมีเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกร้อยละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้วางแนวทางรองรับนโยบายคาร์บอนเครดิตของรัฐบาลด้วยการสร้างระบบบริการสุขภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและประกาศนโยบายส่งเสริมการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อให้ทุกหน่วยงานใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศให้ได้ไม่น้อยกว่า แปดหมื่น ตันต่อปีและมีการชดเชยคาร์บอนเครดิตผ่านโครงการที่ได้รับการรับรองเช่นโครงการขององค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกเป็นต้น ซึ่งในครั้งนี้นะคะได้เปิดตัวระบบการจัดการก๊าซเรือนกระจกของโรงพยาบาลในประเทศไทยหรือ เดม พร้อมทั้งจัดอบรมภาคปฏิบัติให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบและการนำเข้าข้อมูลรวมทั้งส่งเสริมให้บุคลากรเกิดความตระหนักในการมีส่วนร่วมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ทางด้านนายแพทย์พงศักดิ์นิติการุณผู้อำนวยการกองบริการสาธารณสุขได้กล่าวว่านอกจากการลดการใช้พลังงานและใช้พลังงานทดแทนแล้วโรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขยังสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจกเช่น โครงการด้านป่าไม้และการเกษตร ด้านการจัดการของเสีย ด้านพลังงานหรืออื่นๆ และรายงานข้อมูลผ่านโปรแกรมเดม เพื่อเป็นฐานข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของสถานพยาบาลทั่วประเทศ ซึ่งจะนำไปสู่การกำหนดมาตรการต่างๆ ในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของสถานพยาบาล และยังเป็นการผลักดันให้ประเทศไทย เป็นต้นแบบการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาอย่างยั่งยืนในภูมิภาคอาเซียนอีกด้วย